แม่ยังมีใส่บ่
ยังมีอยู่
ซั้นก็เดี๋ยวเอาไว้นำหนูก็ได้เพราะว่าอีพ่อเลาอยู่
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ วันนี้ก็หลังจาก เสร็จภารกิจครับ ไป
พ่อเอกซื้อสร้อยบ่
มอบ สิ่งของซอยพี่น้องทางศรีสะเกษครับ
ซื้อสร้อยให้พ่อเอกได้แม่
เสร็จแล้วเก้าร้อยป่ะ
โอ้ยพอได้เด้
หลังจากไปมอบสิ่งของซอยพี่น้องทางศรีสะเกษแล้วครับ
มาสิพาไป สิพาพ่อพ่อแม่อีเด้พ่อเสื้อ
มื้ออื่นสิเดินทางต่อเข้ากรุงเทพครับ มื้ออื่นมีนัดบ่ายสามโมงอยู่เมเจอร์บ่ เมเจอร์ ฟิวเจอร์ครับ ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิต พ่อนนท์พ่อโจ้ก็ออกเดินทางไปก่อนครับ แต่ว่าก็สิเดินทางไปมื้ออื่นเช้าครับ แต่ตีห้า ตีห้า หกโมงเช้า
น่าจะเดือนหน้า
เดือนหน้านะแม่
ช่วงนี้เดินสายช่วงนี้ก็ไป
แม่คือหนาเมื่อยๆแท้
พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับก็หนังก็ยังฉายคือเก่าครับ ภาพยนตร์คายอ้อ มื้อนี้ก็หลายหม้อง พี่น้องก็ยังแน่นอยู่คือเก่าครับ ฝากช่วยสนับสนุน ส่วนทางจังหวัดสุรินทร์อุบลก็เดี๋ยวไปกรุงเทพกลับมาครับ
ลำโพงบ่สูหน่อย
เมื่อวานบุรีรัมย์ มื้อนี้ศรีสะเกษก็ยังเหลือพี่น้องทางจังหวัดสุรินทร์กับทางอุบลครับ
หน้าฮ้านบ้านหนองยางครั้งแรกเลย
พ้อกับ เอฟ ซี พอดีครับ มื้อนี้ มื้อนี้ไปสองหม้องครับ อยู่ศรีสะเกษ
ขออนุญาตนะคะ
มื้ออื่นพ้อกันครับ ช่วงบ่ายอยู่ฟิวเจอร์รังสิต
นะคะ
หน้าเมเจอร์ครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เนี่ยเปิดผมมาหน่อยพี่
บ่ก็ใส่นำกันก็ได้ตั่ว ช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกหม้องทุกบ่อนครับ หลายหม้องหลายบ่อนทางเขตชายแดนก็ยังบ่ทันสงบครับ
ซื้อไหน นี่ไง
เอ้า แบบนี้ก็เคยซื้อไปอยู่ตั่ว
แอนให้เพิ่นสนับสนุนเด้ เอาเสื้อ
เอาติล่ะ
เอาไปกล่องนึง
พู้นเอฟ ซีแฟนคลับ แฟนคลับทางศรีสะเกษครับ อือ พี่น้องก็อย่าลืมอย่าพลาดครับ ช่วยสนับสนุน ตอนนี้ก็ยังฉายปกติครับ หนังคายอ้อก็ฉายปกติ
จากอำเภอเป็นสาวโยมบ่มันมีปัญหา
ถ่ายรูปบ่ครับ ครับ ได้เลยครับ
ได้ค่ะ
เซลฟีเลย
ขอบคุณค่ะ ของพ่อเอกต้องใส่แบบจั่งใด
จะสระผมบ่
พ่อไปยืดผมบ่
โอ๊ย ไปยืดเฮ็ดหยัง
เอาไปยืดเอง
บ่ต้องยืด
ยืดเอง แม่นเนี่ยซื้อไปยืดเลย
คันเป่าดีดีมันก็บ่อันนี้ดอก
โอ๊ย เหงื่อออกจั่งใดก็ฟูคือเก่าล่ะ เอาไปเฮ็ดโลด ลองเฮ็ดเบิ่ง
เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดจั่งใด
ทำได้หน่อยเฮ็ดให้อยู่ไหม
หนึ่งสองสามสวัสดียิ้ม พูดก่อนแล้วกันที่ขอบคุณ ค่ะจะเรียกขอบคุณพี่ก่อนแล้วขอบคุณค่ะ
นี่มันใส่อันนี้มันบ่มีกลิ่นเลยอันนี้ อันเดียวบ่ อืม มันบ่มีกลิ่นเลย มันบ่มีกลิ่นโบ
เอาปะ
ใช่
บ่มีอยู่
มาถามหยังบ่อื่นก็พอ ไปหามันนั่งกัน
ฮะ
มื้อนี้ก็ดีใจครับได้ไปมีโอกาสได้ไปมอบของ
แม่นค่ะ
จากทีมงานคายอ้อครับ
แล้วเรา เราไป กอทอมอสองมื้อแล้วเราก็สิได้ลงมามาช่วยเพิ่นอีก
ครับไปกรุงเทพสองมื้อครับสิกลับมาใหม่ครับ
เนาะ
ทางพี่น้องทางอุบลกับทางสุรินทร์ก็เดี๋ยวรอกลับจากกรุงเทพครับ เป็นกำลังใจให้ ทุกๆหม้องล่ะครับ
อืม
นี่นี่หวีแบบนี้หวีดีเลยนี่
มีแบบใด
นี่ มัน มันหวีแล้วมัน มันบ่คือหวีแบบแบนๆนะ
แล้วแต่ก็ซื้อเอาติล่ะ
อืม
มื้อแลงพักผ่อนคืนหนึ่ง มื้อเช้าออกเดินทางแล้วครับ
นอนไวเหรอ
นอนอิ่มๆจักคืนหนึ่ง
พ่อก็ขึ้นไปนอนเทิงเทิง
แล้วก็มื้ออื่น พี่หมอนไปนำแม่นบ่
แม่นจ้ะ
พี่หมอนไปด้วย แม่น้อยก็อาจจะเตรียมของอยู่บ้านครับ เพื่อได้ไปหาพี่น้องทางจังหวัดสุรินทร์หรือว่าจังหวัดอุบล
นี่เด้พ่อนี่แนว
ขอบคุณทุกกำลังใจบ่ไปซื้อเอาในอันนั้นก็ได้
ตีนพ่อน่ะ
นี่ดิ
เอาหลีกทางไปแหน่ครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากพี่น้องติดตามแหน่ครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ สวัสดีครับ